สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 26 พฤษภาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับการันตีแล้วว่าจบที่ 5 แบบ 100% เลยนะครับคำถามคือไปยูโรป้าเนี่ยจะไปทำเงินจากรายการนี้ได้เท่าไหร่นะครับเริ่มสอบถามปาวานะฮะ สื่อเยอรมันรายงานเรื่องนี้แล้วก็อัปเดตตลาดหงส์อีกหลายๆดีลติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smartmatt สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินพื้น SPC Smartmatt วัสดุเกรด Virgin ปูพื้นที่แข็งแรงทนทานหรูหรามีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นถึง 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปีใครสนใจไปซื้อที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smartmatt หรือโทร 0632081188 นะครับอย่าลืมนะครับดื่มไม่ขับนะด้วยความห่วงใยจากซูซูกิด้วยนะฮะเป็นความห่วงใยนะโอเคทีนี้ เริ่มต้นข่าวแรกนะฮะ ก็อย่างที่เราลุ้นกันว่า 0.1% ของลิเวอร์พูลมันน่าจะจบในค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วมันจบแบบนั้นจริงๆนะฮะตอนนี้ก็เป็น 100% เต็มแล้วลิเวอร์พูลพลาดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ 100% แล้วที่ลิเวอร์พูล ต้องไปเล่นในยูโรปาลีกในฐานะอันดับ 5 นะครับ เมื่อคืนนี้แมนยูไนเต็ดนะครับทำได้ตามเป้าเลยฮะเอาชนะเชลซีนะครับ4-1นะครับถล่มไส้แตกเลย นะสิ่งที่ตามมาบนตารางคะแนนมาดูกันหน่อยนะฮะ ก็ทำให้แมนยูไนเต็ดเก็บเพิ่มได้3แต้มมี72เห็นไหมนิวคาสเซิลก็มี70นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางที่จะแซงได้แล้ว ต่อให้ลิเวอร์พูลชนะนัดสุดท้ายก็มีเพียงแค่69แซง70ไม่ได้แซง72ไม่ได้เห็นไหม และลิเวอร์พูลก็จะไม่ร่วงไปอันดับ5ด้วยเพราะไบรตัน ต่อให้เราแพ้แล้วไบรตันชนะไบรตันก็จะมีแค่65ไบรตันก็แซงเราไม่ได้อยู่ดีคือตอนนี้มันเหมือน fix อันดับแล้วด้วยซ้ำอันดับ1คือแมนซิตี้อันดับ2อาร์เซนอลอันดับ3แมนอันดับ3เนี่ยยังลุ้นหน่อยแมนยูกับนิวคาสเซิลใครจะได้3หรือ4แต่ว่า2ทีมเนี้ย ไม่3ก็4แน่ๆส่วนลิเวอร์พูลเรา5 fix ไว้แล้วคือไม่ขยับแน่ นัดสุดท้ายก็จะอยู่ที่5แน่นอน ไบรตันก็ขยับไม่ขยับแน่ๆไบรตันก็การันตีแล้วที่6แน่นอนส่วนที่ต้องลุ้นคืออันดับ7สำหรับการไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกคือแอสตันวิลล่ากับสเปอร์ต้องไปแย่งกันหน่อยในนัดสุดท้ายว่าใครจะได้อันดับ7ส่วนคนที่จบอันดับ8ก็คือไม่ได้เล่นอะไรเลย โอเคก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะ5กับ6เนี่ยยูโรป้า7คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ทีนี้โมซาร่าครับพอหลังจากที่ลิเวอร์พูลก็การันตีแล้วว่าพลาดแชมเปี้ยนลีกแน่ๆก็ออกมาโพสต์ครับเห็นไหมใน Twitter ใน IG นะฮะเขาก็โพสต์ว่าเขารู้สึกแบบเสียใจมากๆแล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งนั้นที่พลาดไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า นะทั้งที่ความจริงเราควรจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าแต่เราล้มเหลว ซาร่าบอกว่าเราคือลิเวอร์พูล we are ลิเวอร์พูลนะเราจำเป็นต้องผ่านไปเล่นรายการแชมเปี้ยนลีกให้ได้เป็นอย่างน้อยในแต่ละซีซั่นนั่นคือเป้าหมายอย่างน้อย ผมขอโทษจริงๆสำหรับแฟนบอลทุกคน แล้วก็ตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการที่จะมาแบบปลอบใจกันหรือมองโลกในแง่ดีแบบไอการที่จะโพสต์แบบว่าเฮ้ยเอาหน้าไปเล่นยูโรป้าก็เป็นแง่ดี1 2 3 4มันเร็วไปที่จะมาโพสต์เรื่องนั้นเพราะว่าเราทำ we let you and ourselves down เราทำให้คุณก็คือแฟนบอลแล้วก็ ourselves ก็คือตัวพวกเราเอง ตัวนักเตะทุกๆคนเองก็ดาวแบบทำให้พวกคุณเสียใจก็แบบกล่าวขอโทษนี่คือ โอ้โหเป็นคนแรกเลยที่แบบเหมือนออกมาโพสต์แล้วเหมือนเป็นการขอโทษแฟนบอลจริงๆที่ปีนี้ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังแต่โดยส่วนตัวซาร่าเขายิงได้30ลูกในทุกรายการแล้วก็ทำ15แอสซิสต์ฟอร์มเขาก็ยังแบบยิงแล้วก็จ่ายเยอะอย่างต่อเนื่องนะในทุกรายการ นะฮะ แน่นอนแม้ว่าซาร่าจะห้าม แม้ว่าซาร่าจะบอกว่าตัวเขาเองไม่ให้มองโลกในแง่ดีแต่ว่า ผมในฐานะแฟนบอลในฐานะแค่คนทำข่าวผมสามารถ ขอมองโลกในแง่ดีบ้างแล้วกันไอ้แง่ร้ายทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการไม่ได้แชมเปี้ยนลีกเงินมันก็หายถูกไหม แต่แน่นอนแง่ดีคืออะไรบ้างเช่น นี่คือถ้วยที่คล็อปยังไม่เคยได้ สองมันเป็นโอกาสที่จะให้ผู้เล่นสำรอง ผู้เล่น ดาวรุ่งได้รับโอกาสลงเล่นในรายการนี้คือเราลองนึกภาพตามถ้าเป็น UCL เราไม่ผู้เล่นสำรองหรือดาวรุ่งไม่ได้รับโอกาสแน่ๆถูกป่ะ ส่วนนัดชิงเล่นที่กรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์ไอร์แลนด์นี่ได้รับคำนิยามว่าเป็น ประเทศที่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลมากที่สุดประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้มันมีต้นกำเนิดมาจากที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว แล้วก็อันสุดท้ายล้างแค้นเราเคยแพ้นัดชิงในยูโรป้าปี 2016 ตอนปีแรกเจอร์เก้นคล็อปจำได้ไหมแพ้เซบีย่าซึ่งมันก็จะเป็นโอกาสดีให้เรากลับไปแก้ตัวในรายการนี้หลังจาก ไม่ได้เล่นรายการนั้น มาตั้งแต่ปี 2015-16 นะครับ โอเคนั่นก็คือ <laughs> แง่ดีที่เอามาพูดให้ฟังนะส่วนนัดสุดท้ายกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจริงๆไม่มีความหมายต่อให้แพ้เราก็จบอันดับ5อยู่ดีซึ่งมันก็มีการตั้งคำถามว่าแล้วนัดสุดท้ายบางคนจะได้รับโอกาสลงเล่นบ้างไหมพวกที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสอย่างเช่นอาตูเนี่ยคล็อปให้ลงบ้างไหมอ่ะ มันไม่มีความหมายแล้วอ่ะ อาตูเนี่ยหลายคนอยากเห็นเล่นสักนัดนะก่อนที่จะอำลากันนะฮะคาบาโย่ล่ะให้เด็กมันลงหน่อยไหมออกเลตล่ะก่อนอำลาหรือยังไงหรือเคเลเฮอร์ให้มันลงหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูว่านัดเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผมว่า rotation กระจาย นะฮะสำรองลงกระจายแน่ๆนะถ้าให้เดานะทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวเงินรางวัลของยูโรปาลีกหลายคนคงสงสัยว่าโอ้โหไปยูโรปาลีกเงินรางวัลมันจะน้อยขนาดไหน คือเอางี้เราอย่าไปเทียบกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะมันเทียบไม่ได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเอาแค่คุณผ่านเข้าไปเล่นเนี่ย ค่าลิขสิทธิ์ ค่าเงินรอบแบ่งกลุ่มค่าเงินในแต่ละนัดในรอบแบ่งกลุ่มอะไรเนี่ย เอาแค่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้นะ ก็น่าจะได้ เงินพอๆกับไปได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเลย หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำถ้าเข้ารอบน็อกเอาท์ก็อาจจะได้มากกว่าการไปได้แชมป์ยูโรปาลีกด้วยซ้ำอ่ะเอาง่ายๆมันมูลค่ามันสูงกว่ามากแต่ถามว่าลิเวอร์พูลการไปเล่นยูโรปาลีกจะมีโอกาสได้เงินเท่าไหร่ ซึ่งวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณฟุตบอลอินไซเดอร์ที่ เขาเหมือนไปขุดเรื่องเงินรางวัลแล้วก็เขาก็คำนวณให้ว่าเฮ้ยมันน่าจะได้ เต็มที่เลยนะถ้าลิเวอร์พูลใส่สุด ทุกๆแมตช์หมายถึงว่าใส่สุดแล้วได้ในทุกๆเงื่อนไขแบบเต็มเต็มเม็ดเลยน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ60ล้านแต่ถ้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถ้าแบบเต็ม max เลยนะไปได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะได้100กว่าล้าน แต่ถ้ายูโรป้าเนี่ยมันจะได้เต็มที่เลยประมาณ60 60นี่แบ่งเป็นอะไรบ้างผมขออนุญาตนะ เอาแบบว่าที่ผมเขียนเป็นภาษาไทยไว้แล้วว่าใน Twitter อ่ะมาดูกันพร้อมๆกัน อ่ะไปเล่นยูโรป้าลิเวอร์พูลมีโอกาสทำเงินเท่าไหร่อย่างแรก เนี่ยลิเวอร์พูลได้โควต้าแล้วใช่ไหมการันตีไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย 3.1 ล้านปอนด์ อย่างที่2ในรอบแบ่งกลุ่มมี6นัดใช่ไหมฮะ ถ้าชนะได้นัดละ 550,000 ปอนด์ นัดละนะถ้าชนะโอเค ถ้าสุดท้ายจบได้แชมป์กลุ่ม มีเงินพิเศษ1ล้านปอนด์ แล้วก็ไอ้เงินที่ชนะแต่ละนัดมันคือ 500,000 500,000 500,000 ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติชนะรวด6นัดเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ3ล้านอยู่แล้วใช่ป่ะก็คือจาก 500,000 500,000 500,000 เนี่ย3ล้านกว่าๆแต่มันจะมีเงินพิเศษด้วยเงินพิเศษคือถ้าคุณชนะรวดเนี่ยโบนัสแตกได้อีก 4.3 ล้านแยกมาอีกก้อนหนึ่ง แล้วก็ พอเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วถ้าเกิดเนี่ยรอบน็อกเอาท์จะมีเพลย์ออฟน็อกเอาท์รอบ16รอบ8รอบรองแล้วก็รอบชิงแล้วก็ไปถึงแชมป์เนี่ยถ้าเราผ่านรวดเลยแบบฟูชนะชนะชนะจนเป็นแชมป์เลย นะเราจะได้อีก13ล้านปอนด์รวมแล้วนะแบบไปจนถึงแชมป์เลยนะ13ล้านปอนด์ เหมือนเก็บหอมรอมริบยังไงก็ไม่รู้นะยังมีอีกการที่คุณได้ถ้าเกิดคุณได้แชมป์ยูโรปาลีกคุณจะได้ไปเล่นยูฟ่าซูเปอร์คัพ ซึ่งก็จะไปเจอแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมมุติถ้าชนะได้ ก็จะได้อีก3ล้านถ้าแพ้ก็ได้น้อยลงหน่อย เงินค่าสัมประสิทธิ์ในรายการยูโรปาลีก เขาคาดกันว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีค่าสัมประสิทธิ์เป็นอันดับที่1เพราะว่าอะไร ลิเวอร์พูลแม่งเล่นแชมเปี้ยนลีกมาต่อเนื่องหลายปีมากและไอ้ทีมที่ลงไปเล่น มันไม่น่าจะมีสัมประสิทธิ์ใครที่ดีไปกว่าลิเวอร์พูลที่ต่างว่าถ้าลิเวอร์พูลได้ค่าสัมประสิทธิ์ลงไปเป็นอันดับที่1ลิเวอร์พูลจะได้เงินค่าสัมประสิทธิ์4ล้านปอนด์ ซึ่งน่าจะได้ประมาณนี้ บวกลบนิดหน่อย ส่วนแบ่งการถ่ายทอดสดลิเวอร์พูลด้วยความที่เป็นทีมดังจะได้ส่วนแบ่งการถ่ายทอดสดเยอะหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ17ล้าน <laughs> นี่คือเยอะหน่อยแล้วนะแต่ถ้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เยอะกว่านี้อีกเยอะกว่านี้มากๆด้วย แต่อันนี้ของยูโรป้าคือได้17ล้านลิเวอร์พูลน่าจะได้เยอะสุดประมาณนี้ เงินค่าตั๋วในบ้านคือถ้าลิเวอร์พูลเล่นไปจนถึงนัดชิงได้ รอบแบ่งกลุ่มรอบน็อกเอาท์น่าจะเล่นในบ้านประมาณ6เกมซึ่งน่าจะได้ เงินประมาณอีก15ล้านปอนด์ รวมๆแล้วลิเวอร์พูลน่าจะได้อยู่กลมๆประมาณ60ล้านปอนด์บวกลบนิดหน่อย ถ้าไปถึงแชมป์แล้วก็กวาดให้ได้หมดทุกอย่างแบบนี้ อันนี้เป็นเงินรางวัลที่ผมนำมาชี้แจงให้เพื่อนๆได้ทราบกันก็แล้วก็น่าจะได้ข้อมูลที่น่าสนใจเนาะถ้าชื่นชอบข้อมูลลักษณะแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ช่องผมนะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับสำหรับแฟนหงส์อ่ะ มาต่อกันที่เรื่องเบนจามินปาวาหลายๆคนน่าจะทราบกันดีคนนี้เป็นนักเตะกองหลังตัวเก่งสารพัดประโยชน์ของ บาเยิร์นมิวนิกเลยเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้เล่นเซนเตอร์ได้ทุกฝั่งเล่นได้แม่งหมดในแนวรับเอาง่ายๆเปรียบเสมือนโจโกเมสเวอร์ชั่นที่น่าจะนิ่งกว่าโจโกเมสอ่ะถ้าเราแบบเปรียบเทียบนะ ทีนี้เบนจามินปาวาฮะล่าสุดครับมีข่าวกับลิเวอร์พูลโดยคิกเกอร์ครับนี่ สื่อในเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มทำการ enquire นะฮะหรือว่าทำการสอบถามไปยังบาเยิร์นถึง แข้งวัย 27 ปีชาวฝรั่งเศสรายนี้ ซึ่งบาเยิร์นยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของตัวนักเตะนะครับแต่ อนาคตนักเตะไม่แน่นอนตรงไหนรู้ไหมครับตรงที่ปัจจุบันเบนจามินปาวาสัญญาเหลือถึงปี 2024 แล้ว ถ้าเกิดนักเตะต้องการย้ายบาเยิร์นน่าจะต้องปล่อยเพื่อไม่ให้เสียฟรี ซึ่งราคาเนี่ยเชื่อว่าบาเยิร์นอาจจะต้องการถอนทุนหน่อยบาเยิร์นซื้อมาจากสตุตการ์ดเมื่อปี 2019 นะเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะซื้อมา 35 ล้านยูโรหรือคิดเป็นเงินปอนด์ 30 ล้านปอนด์ บาเยิร์นน่าจะต้องการการถอนทุนตรงนั้นหน่อยถ้าจะไปซื้อนะก็ลิเวอร์พูลก็คงต้องเตรียมเงินไว้เลย 20-30 ล้านในการไปซื้อปาวาถ้าสนใจแบบจริงจังนะซึ่งคนนี้ผมชอบครับอายุอาจจะดูแบบว่าไม่ได้ตรงสเปคนิดนึงอายุเกินไปนิดหน่อย27แต่ได้27ยังเล่นได้อีกหลายปีแล้วก็ ตอบโจทย์แน่ในเรื่องของการเล่นเซนเตอร์ตัวขวาได้เซนเตอร์ตัวซ้ายได้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเล่นได้ ได้หมด ปาวานี่ของดีเลยนะฮะ ถ้าถามผมซื้อผมเอานะแต่ผมยังต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าต้องกรองหน่อยคิกเกอร์ก็เป็นสื่อเยอรมันเจ้าดังแต่ ให้เรารอดูทิศทางจากสื่อเยอรมันมากกว่านี้หรือสายหงส์ ว่าจะมีการตอบโต้เรื่องนี้อย่างไรแต่แน่นอนชื่อนี้สำหรับผมสนใจมากๆเลยแหละ นะครับ อ่ะยังมีข่าวอื่นๆนะฮะที่นำมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI SWIFT ไม่ใช่ Swift สิต้องบอกว่า Ertiga Smart Hybrid นะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีแคมเปญดีๆที่ต้องนำมาฝากเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับ You Drink Don't Drive สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับความห่วงใยสังคมไทยโครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความทุกความต้องการก็ดื่มไม่ขับนั่นเองนะฮะ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมกับข้อเสนอดีๆที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suzuki.co.th นะครับ เรื่อง Alexis Mac Allister นะฮะเอาเป็นอัปเดตให้แบบสั้นๆแล้วกัน จากพวกสายข่าวต่างๆโดยเฉพาะสายข่าวอาร์เจนตินามีอีก2คนที่อัปเดตเพิ่มเติมคนแรกกัสซันเอนดูนครับที่อัปเดตอย่างต่อเนื่องมาหลายวันแล้ววันนี้เขาก็อัปเดตเพิ่มเติมแค่ว่า ไม่มี เขาบอกว่า ไม่มี รายละเอียดใดๆที่ตกหล่น การเจรจาแบบมันเสร็จสิ้นหมดแล้วในเบื้องหลังนะสาเหตุที่ยังไม่มีการประกาศว่าลิเวอร์พูลได้ตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นั่นเป็นเพราะว่า มันเป็นการให้เกียรติไบรตันด้วยตัวของอลิสเตอร์เองยังมีอีกเกมนึงที่จะได้เล่นกับไบรตันก็คือไบรตันยังเหลืออีกเกมนึง แล้วจะไปประกาศย้ายทีมหรือโอ้โหโพ่งกันออกมาว่าไปลิเวอร์พูลแน่ๆ ทั้งที่ซีซั่นยังไม่จบมันน่าเกลียด เป็นการให้เกียรติไบรตันนั่นเองนะครับทั้งลิเวอร์พูลให้เกียรติไบรตันเองอลิสเตอร์ก็ให้เกียรติไบรตันเองด้วยอันนี้คืออันแรก อันที่2นะครับ แหล่งข่าวที่2ผมเอาอาเจนให้หมดก่อนอีกคนนึงเจอร์มันกาเซียโกรวานะครับคนนี้ก็ดังเหมือนกัน โกรวาเนี่ย บอกอารมณ์ประมาณว่า ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าคือเขาโพสต์เนี่ยเมื่อตอนประมาณ 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้ตามเวลาไทยเนาะ แต่ซึ่งนั่นแปลว่าคุยแล้วล่ะถ้านับถึงตอนนี้ก็คือน่าจะคุยแล้วจริงๆก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ตัวแทนของเขาก็คือเอเย่นเนี่ย จะมีการทำการประชุมนะประชุมกับทางไบรตันประชุมทำไมจะไปประชุมทำไมถามว่าประชุมทำไมก็คือ นำข้อเสนอที่คุยกับลิเวอร์พูลเนี่ย สัญญาส่วนตัวตกลงกันแล้วแล้วก็น่าจะได้รับรู้แล้วว่าลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนำข้อเสนอตรงนั้นไป present ต่อไบรตันไปเสนอต่อไบรตันว่าเฮ้ยไบรตัน ลิเวอร์พูลเขาพร้อมยื่นอย่างนี้อย่างนี้คุณโอเคไหมเหมือนตัวกลางจะเข้าไปคุยแทนให้ก่อนเลยเป็นเบื้องต้น ซึ่งน่าจะเข้าไปคุยแล้วถ้าสิ่งที่กาเซียโกรวาบอกเป็นเรื่องจริงและเขาก็ยัง confirm ว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งเดียวณเวลานี้ ในขณะที่อีกหนึ่งนักข่าวในสายยุโรปครับอย่างมาเตโอโมเรโตของรีเลโวคนนี้ก็น่าเชื่อถือและเป็นคนแรกๆด้วยที่ confirm ตั้งแต่แรกว่าลิเวอร์พูลสนใจดีลนี้แบบจริงจังเป็นคนแรกๆเลยจริงๆนะ โดย มาเตโอโมเรโตบอกว่า หลังจบซีซั่น หลังจบนัดสุดท้าย ไบรตันเล่นจบเกมนัดสุดท้ายเมื่อไหร่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ จะมีการโพสต์แน่ๆ เดี๋ยวแม็กอลิสเตอร์จะโพสต์คืออะไร โพสต์ farewell โพสต์อำลาแฟนๆบอล เดี๋ยวจะมีโพสต์อำลาแฟนบอลทันทีหลังจบซีซั่นนั่นแปลว่าเขาจะย้ายแล้ว ทีนี้เขาบอกว่า บรรทัดสุดท้ายนะอันนี้ภาษาสเปนนะแต่ผมแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยมาแล้วก็คือ The signing of him by Liverpool is closer than ever เนี่ยไอ้ paragraph สุดท้ายนะอันเนี้ย แปลว่าไอ้การเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลใกล้ ใกล้จนไม่รู้จะใกล้ยังไงแล้วใกล้เคียงกว่าที่เคยเป็นมาคือใกล้ของโคตรใกล้ นะทิศทางก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆ อัปเดตวันละกระจึงกระจึงแต่เป็นบวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆสำหรับดีลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ส่วนเรื่องราวของโรเมโอ ลาเวียนะครับจากเก้ทาวบอตก็ออกมาโอ้โหต้องกรองนะฮะจากเก้ทาวบอตเพราะว่าอันนี้มาแบบหวือหวามากโดยบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจแน่นอนเรารู้อยู่ว่าลิเวอร์พูลสนใจแต่เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังชั่งน้ำหนักกำลังพิจารณาอยู่ที่ว่าอาจจะส่งไทเลอร์มอร์ตันไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลขอซื้อโรเมโอ ลาเวีย คือมอร์ตันเพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลไปเมื่อเดือนมกราคม มอร์ตันนักเตะเรานะ ในนี้เขาก็ไม่ได้บอกครับจากเก้ทาวบอตของฟุตบอลทรานเฟอร์ก็ไม่ได้บอกว่า ลิเวอร์พูลจะแบบขายขาดให้กับเซาท์แฮมป์ตันเพื่อเป็นการลดค่าตัวกันไหมหรือจะส่งบวกเงินอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ไหมก็ไม่ทราบหรือจะแค่ปล่อยยืมซึ่งก็เป็นไปได้อาจจะปล่อยให้เซาท์แฮมป์ตันยืมไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพปีหน้า และลิเวอร์พูลก็ขอซื้อ โรเมโอ ลาเวียด้วยก็อย่างน้อยก็จะทำให้ พวกเขาก็มีตัวแทนอะเซาท์แฮมป์ตันก็มีตัวแทนในการไปเล่น ก็ว่ากันไปแต่ทีนี้ถ้าจะ confirm อีกทีหนึ่งก็คืออีกสื่อหนึ่งครับพอเฮิร์สของ The Times The Times ก็เป็นสื่อดังก็ confirm ว่าเชลซีกับลิเวอร์พูลจับตาดูสถานการณ์ของโรเมโอ ลาเวียจริงๆนะครับอันนี้ก็ confirm ได้ว่าลาเวียเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลเป็นกองกลางตัวรับดาวรุ่งวัย 19 ปีของเซาท์แฮมป์ตันที่ตกชั้นไปแล้ว แต่คนนี้เก่งมากนะฮะ อารมณ์แบบคล้ายๆบายเซติดเลยนะ ส่วนมานูเอล อูการ์เต้ครับก็ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนว่าทำใจนะฮะสำหรับคนที่ชอบอูการ์เต้ว่าดูแล้วน่าจะวืดเพราะว่าลิเวอร์พูลแล้วอย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหมว่าตอนนั้นผมเอาข่าวมาให้เห็นเป็น2ฟากแต่ไอ้พวกฟากลิเวอร์พูลอ่ะนิวโจนส์นักข่าวสายหงแดงจำได้ไหมบอกว่าลิเวอร์พูลไม่สนใจเซ็นในซัมเมอร์นี้ สนนะสน scout ก็ scout ดูอยู่แต่ลิเวอร์พูลไม่ได้มองว่าจะเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆที่ต้องซื้อ สุดท้ายก็เป็นตามนั้นจริงๆลิเวอร์พูลไม่ได้ที่จะไปซื้ออูการ์เต้แต่อย่างใดและกลายเป็นล่าสุดครับปารีสแซงต์แชร์กแมง ได้มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปให้สปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาแล้วด้วย ค่าฉีกสัญญามันคือ60ล้านยูโรครับ นะ เพียงแต่ว่า60ล้านยูโรก็คือ53ล้านปอนด์อย่างที่ผมเคยบอกเลยแต่ว่า ก้อนแรกที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงยื่นเข้าไปแบบจริงจังเลยนะ ยังไม่ใช่60ล้านเหมือนขอยื่นต่ำกว่านั้นก็ต้องดูเขาบอกยังไม่เสร็จสิ้นต้องเจรจาต่อเชลซีก็ยังอยู่ในการแข่งขันเชลซีก็ มองอันนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายเหมือนกันจริงๆครับนอกจากมอยเซส ไกเซโดแล้ว นะนี่คือดีลที่น่าสนใจเลยทีเดียว นะแต่ไม่น่าจะมาจบกับลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูล ดูเอ็นเอียงไปทางลาเวียมากกว่าด้วยซ้ำ นะขณะเดียวกัน อินาซิโอครับของสปอร์ติ้งลิสบอนเหมือนกันนะฮะเอโบลานะครับสื่อในโปรตุเกสก็บอกว่าลิเวอร์พูลสนใจมากๆคนนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่45ล้านยูโรหรือประมาณสัก40ล้านปอนด์แถวๆนี้นะ โดยเขาบอกว่าลิสบอนพร้อมสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยพร้อมที่จะแบบรับเงื่อนไขเป็นเงินผ่อนด้วย payment structures นะครับพร้อมรับเงื่อนไขเงินผ่อน มีเงินก้อนต้นมีเงินต้นประมาณนึงแล้วก็เงินผ่อนประมาณนึงได้ยอมรับ นี่ต้องการขายขนาดนั้นเลยนะสื่อโปรตุเกสต้องฟังแล้วก็ต้องกรองไว้ต้องรอความคืบหน้าในอนาคตอีกทีนึง มาดูสีสันอื่นๆครับเมื่อวานนี้ฟันได้เหมือนไปทำกิจกรรมกับทางแมคโดนัลล์หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยไปร้านแมคโดนัลล์นะฮะดูฮะ แล้วก็มีแฟนๆในร้านเพียบไปหมด อันนี้ต้องขอบคุณคลิปจากสเปียนคอปด้วยนะฮะก็เป็น ทวิตเตอร์แฟนคลับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเจ้าหนึ่งก็ว่าได้ฮะ นี่เขาก็ไปอยู่ในร้านด้วยแล้วเขาก็ถ่ายมาให้ดู แล้วก็เนี่ยฮะเขาบอก Big Virgil they're handing out McFlurry McFlurry ก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อันนึงแหละ ที่ให้ฟานไดไปเสิร์ฟ ที่แมคโดนัลล์น่าจะเป็นสาขาในเมืองลิเวอร์พูลนี่แหละนะฮะ โอ้โหอิจฉาคนที่อยู่ในร้านตอนนั้นจริงๆนะ โรเบโต ฟิมิโน่ฮะมาดูกันบ้าง ล่าสุดแกก็โพสต์ครับในเนี่ยใน IG นะฮะนี่ นะ ในโพสต์ใน IG เพื่อเป็นการอำลาเขาบอกว่าผมได้เล่นคือเขายังไม่ได้โพสต์นะอันนี้เป็นการโพสต์อย่างเป็นทางการครั้งแรกผมได้เล่นเกมสุดท้ายในแอนฟิลด์ไปแล้ว แล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกปลาบปลื้มมากๆอะไรแบบนี้ขอบคุณแฟนบอลทุกคน passion ที่พวกคุณส่งให้ผมนะ ครอบครัวผมจะจดจำสโมสรนี้อยู่ในดวงใจไปตลอดกาลประสบการณ์8ปีทั้งการชนะการแพ้การได้แชมป์การผิดหวังการอกหักอะไรต่างๆมันมีครบทุกรสนะ ผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าลิเวอร์พูลคือส่วนหนึ่ง ในครอบครัวของผมไปแล้ว แล้วก็มีคำขอบคุณพระเจ้าในท่อนท้ายตามแบบศาสนา คริสต์ของเขา นะก็ฟิมิโน่ก็เนี่ยประกาศอำลาเรียบร้อยแล้วผ่านแบบช่องทางโซเชียลส่วนตัวแบบนะ เนี่ย ส่วนเจมส์มิลเนอร์บอกว่าเขาได้รับของขวัญสุดพิเศษอันนึงของขวัญพิเศษมาก what a gift เลยนะฮะ จาก groundman เขาเรียกว่าอะไรวะคนที่ดูแลหญ้าครับคนที่ดูแลสนามหญ้าแอนฟิลด์ฮะเขาส่งเหมือนเขาตัดมาให้ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหญ้าเขาต้องเปลี่ยนปีต่อปีอยู่แล้วเพื่อนๆนึกภาพออกไหมหญ้าแอนฟิลด์เนี่ย เขาต้องพับขึ้นแล้วเปลี่ยนปีต่อปีเขาก็ตัดออกมาให้เลยตัดหญ้าแอนฟิลด์ปีนี้ให้กับ เจมส์มิลเนอร์เป็นของขวัญเลยในการอำลาทีมดูครับเฮนเดอร์สันเจมี่เลดแนปอาตูเมโลใครก็ตามมาคอมเมนต์ก็แบบขำกันทั้งนั้นนะฮะมันขำตรงไหนรู้ไหมมันขำตรงคอมเมนต์ข้างในด้วย นะ คือคนดูแลสนามคนนี้ เขาก็บอกว่าหลังจาก8ปี ที่คุณทำลายสนามนี้มานะ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องไปดูแลตัวเอง ที่คุณต้องเอามันไปดูแลด้วยตัวเองอ่ะ คือเหมือนเป็นการแซวที่ผ่านมาแบบโอ้โหมึง จ่าเจมเองนี่แม่งเข้าบอลหนักสนามกระจุยและคนดูแลก็คือพวกฉัน นะ แต่ถึงคราวแล้วที่คุณจะต้อง นำมันไปดูแลด้วยตัวเองอารมณ์ประมาณนั้นนะ เป็นอะไรที่เป็นสีสันจริงๆอันนี้ผม ต้องเอามาฝากเพื่อนๆจริงๆนะและเจมส์มิลเนอร์มันขอบคุณของขวัญนี้มากพิเศษจริงๆนะ ทิ้งท้ายสตีเวนเจอราร์ดครับก็กล่าวถึงเคอร์ติสโจนว่าครั้งหนึ่งเขาเคยคุยกับคล็อปว่าคล็อป นะเคอร์ติสโจนเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไป รีบตัดสินเขานะอย่าเพิ่งไปขายทิ้งเขานะแน่นอนคล็อปบอกว่าใช่ เคอร์ติสโจนมีหลายสิ่งเหมือนกันที่ต้องปรับปรุงในหลายๆพื้นที่ ซึ่งก็คุยกันนี่แหละเหมือนเจอราร์ดเป็นคนปั้นโจนขึ้นมาตอนนั้นเจอราร์ดคุม U18 เนาะเจอราร์ดก็เหมือนชอบมากแล้วเจอราร์ดก็บอกว่าตอนนี้คล็อป คุณน่ะอยู่กับเคอร์ติสโจนมากกว่าผมอีกคุณรู้ว่าเคอร์ติสโจนมีของอะไรให้โอกาสเขาแล้ววันหนึ่งถ้าเขาแบบปรับปรุงในจุดอ่อนต่างๆเหล่านั้นเราได้ เขาจะเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของคุณ แล้ววันนี้เหมือนกับโจนก็เริ่มพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าโจนเป็นขุมกำลังสำคัญคนหนึ่งของเจอร์เก้นคล็อปได้ คำว่าเป็นขุมกำลังผมไม่ได้พูดว่าเป็นตัวจริงนะ <laughs> ผมพูดว่าเป็นขุมกำลังนะซึ่งเหมือนเจอราร์ดแกก็พูดอ้อมๆประมาณนั้นแหละนะครับว่า นี่จะเป็นแบบ เป็นเด็กที่เราปั้นขึ้นมาแล้วขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับย้ำอีกทีนึงกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆสามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยวันนี้หมดเวลาขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ